เริ่มต้นที่จะ บอกกล่าวน้องไทม์ เพราะว่าไทม์เคยถามว่า น่าจะมี สักช่วงหนึ่งที่เราใช้เวลาเพื่อการอธิบายศัพท์ธรรมะ ในในฐานะที่คนไทยและชาวพุทธมักเข้าใจผิดๆว่ามีคำอะไรบ้าง ตอนนี้หลวงพี่ก็เลย พยายามนึกเท่าที่นึกออกนะว่า คำไหนที่เราควรน่าที่จะอธิบายให้ ให้ชาวพุทธหรือคนไทยทั่วไป จะได้เข้าใจศัพท์ธรรมะ ให้ถูกต้องเนี่ยคำแรกน่าจะเป็นคำว่ากามนะ คำว่ากามเนี่ยหลายคนอาจจะคิดเรื่องลามก <laughs> แต่จริงๆกามมันเป็นเรื่องความปรารถนาความน่าใคร่ หรือบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องความยากก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเราอธิบายกันชัดๆเจนๆอีกที อาจจะมีคำว่า อธิษฐานเนี่ยคนไทยมักจะคิดว่าเอ๊ะมันเป็นการอ้อนวอนการขอหรือเปล่าแล้วสำหรับศัพท์ พุทธศาสนาหมายถึงอะไร คำว่าสันโดษเนี่ยอย่าสอนนะพระอย่าสอนสันโดษเดี๋ยวคนขี้เกียจ ไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรสันโดษแบบสมถะ อยู่ไปวันๆเนี่ยอันนี้ก็เข้าใจผิดเรื่องอุเบกขา วางเฉย มีคนคิดว่าเอ๊ะ ก็เฉยไปสิอย่าไปสนใจอะไรเนี่ยอุเบกขาที่แท้เป็นยังไงมีเฉยรู้กับเฉยโง่ <laughs> เรื่องบารมีนะนี่จะเป็นตัวที่ห้าแล้ว บารมีก็เป็นเรื่องของ การบำเพ็ญ หรือทำอะไรตั้งใจทำอย่างยิ่งยวดอะแต่ว่าวันนี้คำว่าบารมีเราเอามาใช้ สำหรับบุคคลที่มีอิทธิพล <laughs> เจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรเงี้ยมีบารมีอ่า เดี๋ยวมีเวลาจะอธิบายให้ฟัง เรื่องกรรมอันนี้เป็นคำใหญ่เลย เกิดมามีกรรมนะใช้กรรมไปเถอะ ตกลงเรื่องกรรมนี่โอ้โห หลายคนก็มักจะไปโยนให้อดีตแต่กรรมที่แท้จริงมีอะไรบ้าง เราทำอะไรเนี่ยก็คือทำกรรมทั้งนั้นแหละเราพูดเราคิด นะหรือเราแสดงออกทางกายวาจาใจมันก็เป็นเรื่องของกรรม หรือการประกอบอาชีพ ชีวิตเราเป็นชาวนาเราปลูกข้าว <laughs> ก็ทำกรรมเนี่ย เรากำลังทำอะไรอยู่อ่ะเดี๋ยวอธิบายกันอีกทีเรื่องกรรมนี้ยาวเยอะ เรื่องวิญญาณเนี่ยชาวพุทธก็มักจะคิดว่าเอ๊ะพอพูดเรื่องวิญญาณนี่มักจะเป็นเรื่อง <laughs> พูดผีปีศาจอะไรออกจากร่าง วิญญาณนี้เป็นแดนรับรู้เดี๋ยวมีวิญญาณทั้งหลายทาง ทางหูทางตาทาง ทาง สัมผัสอะไรที่เรารับรู้โลกนี้ก็เรียกว่า วิญญาณเนี่ยเป็นความรู้นะเอ๊ะมันต่างกันมากกันนะ เรื่องวาสนา หลายคนก็ พูดกันบ่อยแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่อย่าแข่งวาสนา ภาษาพระที่แท้จริงไม่ต้องแข่งวาสนาเป็น เป็นลักษณะประจำตนเฉพาะตนเป็นบุคลิกภาพปรับปรุงแก้ไขได้ เดี๋ยวคุยกันนะ เรื่องของ เวทนาเนี่ยเราได้ยินคำว่าเวทนาเวทนาก็ใช้ได้คำเนี่ย โอ้เวทนานี่มันดู สงสารเขาหรือบางทีดูสมเพชก็มีนะ <laughs> แต่เวทนาเป็นความรู้สึก นะในพระใช้กันยังไง เดี๋ยวคงได้อธิบายกัน เรื่องมานะศัพท์นี้ก็เป็นศัพท์ที่สิบเอ็ดนะพูดพูดไปเนี่ยมานะขยันเข้าไปลูกให้มีมานะอดทนอะไรจริงๆไม่ใช่เลย มานะเป็นความดื้อรั้นเป็นความทื่อตัวเนี่ยเป็นความ ความยิ่งหรือเป็นลักษณะของกิเลส <laughs> นี่เข้าใจผิดกันหมดเลย อ่าบางครั้งเคยได้ยินคำว่าอบายมุขไหมอบายมุข หลายคนก็เอ๊ะจะติดอบายมุขก็คิดเรื่องกินเหล้าอย่างเดียว แต่ว่าอบายมุขในพุทธศาสนาเนี่ยมีต้องหกอย่าง <laughs> กินเหล้าเล่นการพนันเที่ยวกลางคืนจ้องดูกันแล้วเล่นเล่นการพนันเป็นนักเลงหญิงนักเลงสุราอะไรเนี่ย นี่ก็ถือว่าเป็นอบายมุขนะเนี่ย เรื่องของอนิจจังเนี่ยคนบางคนก็พูดเรื่องอนิจจังอนิจจังไม่เที่ยงไม่เที่ยง อนิจจังมันก็มีความหมายคลุมอะไรหลายอย่างความไม่เที่ยงก็ถูกต้องแต่ว่าโดยความหมายความเข้าใจแล้วอนิจจังมันก็ปลุกเราให้เรา ก้าวหน้าประสบความสำเร็จอะไรได้เยอะนะครับ พูดเรื่องสมาธิเรื่องกรรมฐานเรื่องวิปัสสนาเนี่ยสามคำนี้ มาพร้อมกันเลยสมาธิกรรมฐานวิปัสสนา ไปขอสมาธิพระพระไม่ให้สมาธิพระให้กรรมฐาน ไปทำเอง <laughs> ขอวิปัสสนาบางคนก็ไม่เข้าใจวิปัสสนาเป็นตัวปัญญาเป็นตัวความรู้อ่ะมีเวลาคงได้คุยกัน เรื่องนิพพานเนี่ยโหศัพท์ใหญ่เลย บางคนก็คิดว่านิพพานคือดินแดนเป็นสถานที่ เป็นสิ่งที่อยากจะเข้าไปอยู่ไปรวมกันอยู่ในนั้นเนี่ยแต่ไม่ใช่ เรื่องธุดงค์เคยได้ยินไหมหลายคนก็ว่าโอ้ พระธุดงค์ หรือธุดงควัตรอะไรมันเป็นยังไงเนี่ยธุดงค์หลายคนก็มองพระพระเดินเร่ร่อน <laughs> เดินธุดงค์ไปเรื่อยเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ธุดงค์เป็นเรื่องขัดเกลากิเลสมีต้องสิบสามอย่างสิบสามข้อเนี่ย อืมเดี๋ยวคงคุยกันยาว อ้าว เราก็มีอะไรอีกล่ะบางครั้ง ง่ายๆเลยบางทีขอศีลขอพรหน่อย ขอศีลพระก็ไม่ได้ให้ศีลนะพระต้นใหญ่เขาให้สิกขาบทให้เราไปทำเอง ขอพรสิ่งประเสริฐก็ให้ไม่ได้ต้องทำเอง <laughs> อ้าว อัดคลิปไว้กันลืมกันเดี๋ยวคงจะได้ส่งให้ทำได้คุยกันอีกทีนึงเนาะ ลากันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวลืม